ช่วงนี้อัปเดตนิดนึงค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ถ่ายซีรีส์อันนึงอยู่ครับแต่ว่าก็เป็นความลับบอกอะไรไม่ได้เลย
อืม
บอกเดี๋ยวโดนปรับ
เซ็นสัญญาอีกแล้ว
<laughs> เซ็นสัญญาเดี๋ยวนี้เขาฮิตเซ็นสัญญาใช่ครับ
อ่า พูดมากพูดเยอะก็ไม่ได้
พูดเยอะไม่ได้ห้ามถามไปมากกว่านี้ละ
อ่ะเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรคะ
อีกนี่ <laughs> เป็นแพลตฟอร์มครับผมใช
เป็นแพลตเป็นแพลตฟ่อร์ม
production ยิ่งใหญ่มาก
อืม
รอดูเลยรอดูอยากให้ได้ดู
แต่เรียกว่าพี่นัทไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหน
ไม่ได้หายไปไหน
อยู่แถวนี้เรื่อยๆอะครับวนไปวนมาที่นั่นที่นี่พอเราเป็นอิสระเงี้ยเราก็ไปรับงานได้แบบหลายที่อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าวิธีการเลือกการทำงานตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
กองนี้จริงๆเรื่องนี้ถ่ายมาใครในกระจกเนี่ยนะครับถ่ายมาประมาณ ผมจำไม่ได้ว่า2 หรือ 3 ปีแล้วสักพักแล้ว แต่ตอนที่เราได้เห็นบทเนี่ย บทของผมมันเป็นบทหมอในคือจริงๆที่นี่มันก็เป็นเหมือนซีรีส์วายแบบหนึ่งเนาะซีรีส์วายแต่ที่มันมีองค์ประกอบของความเป็น thriller เข้ามาแล้วพอเราเห็นบทของเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากเล่นคนเขียนก็เป็นคุณหมอด้วยคุณหมอแพทเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่ามันมีข้อมูลที่มันมีที่มาที่ไป มีเหตุและผลได้เล่าได้ใช้ศัพท์แบบที่แพทย์จริงๆเขาใช้กันได้อธิบายโรคอะไรบางอย่างเราชอบ
อ่า อ่า
detail พวกนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็ต้องไปศึกษามาด้วย
ใช่ก็ มีคนเขียนช่วยไกด์อยู่ <laughs> จริงๆเขาทำข้อมูลมาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ character ตัวนี้มันท้าทายกับเรายังไงบ้าง
ท้าทายยังไงเหรอจริงๆมันเป็นคนแบบเหมือนจริงมันรู้ข้อมูลเยอะมากอะในเรื่องเนี้ยคือถ้าคนดูสังเกตตัวละครนี้ดีๆในแต่ละ
อืม
moment บางทีอาจจะเห็นว่า moment ไหนที่เขารู้อะไรบางอย่างแล้วเขาไม่พูดหรือ
อ่า
นั่นแหละ
ให้ดู
<laughs> เออ
ให้
สีหน้าเหรอดูสีหน้าเห
ดูสีหน้า
ให้ดูสีหน้า
รอ ดูสีหน้าดูแวว
อ่า
เออ
ตา
ดูแววตาดูสิ่งที่เขาอาจจะไม่ถามต่อหรืออาจจะไม่พูดต่ออะไรอย่างเงี้ยให้สังเกต
สิ่งที่เขาอินกับอะไรแบบนี้
เป็นปมในเรื่อง
ใช่ครับเป็นคนเป็นตัวที่ เป็น key เขาเรียกว่าอะไรตัวละครสำคัญของเรื่องเหมือนกัน
แล้วในงานหมายถึงว่าเรื่องอื่นๆที่เราจะรับเนี่ย
ครับ
วิธีการดูบทดูอะไร
วิธีการดูอะครับคือเราก็พยายาม
คัดเยอะขึ้นไหมพี่
คัดเยอะขึ้นไหมเหรอ ก็อาจจะด้วยครับด้วยเพราะว่าคือเราก็โตขึ้นแล้วอะเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องรับทุกงานที่มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะเล่นอะไรที่มันท้าทายเราอะเรารู้สึกท้าทายรู้สึกอยากจะไปกองรู้สึกว่าเราสามารถเล่นตัวละครนี้ออกมาให้มันแบบ ให้มันมีอะไรใหม่ในฐานะนักแสดงของเราด้วย
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนจะเห็นพี่นัทปีละหนึ่งเรื่องเท่านั้น
ใช่ครับช่วงนี้ออกมาประมาณปีละหนึ่งเรื่องปีหน้าก็ประมาณ
เอาแล้วไลฟ์สไตล์เราตอนนี้ครับ
<laughs> อะไรนะครับ
ไลฟ์สไตล์เข้าป่าลงน้ำ
ไลฟ์สไตล์เหรอครับก็มีไปดำน้ำมีไปเที่ยวช่วงนี้ไปเที่ยวต่างประเทศก็เยอะเหมือนกันใช่ปีที่ผ่านมาแต่ก็พอแล้วตอนนี้ทำงานแล้วกลับมาลุยงานครับผม
เพจเราก็ยังอัปเดต
เพจอัปเดต เข้าไปหรือเปล่า
อัปเดตเห็นใส่
อัปเดต
มี
ฉัน
เออดูได้ดูได้ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการที่เล่นเรื่องปัจจุบันอยู่ก็เลยต้องฟิตหุ่น <laughs> นิดหนึ่ง <laughs> ครับ
ค่ะ
อ่ะ AF ครับผม
ใช่ครับ
comeback
comeback
AF Comeback ซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
อืม
ผมบอกตรงๆว่าผมก็รู้พร้อมทุกคนเลย เพราะว่าวันที่เขาประกาศ น่าจะประกาศในFacebook หรืออะไรก่อนมั้ง ผมจำไม่ได้ เพื่อนๆ AF ด้วยกันก็คือแบบ เอ้ยรู้แล้วยังรู้แล้วยังเขาจะกลับมาแล้ว จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เช็คกันเองว่าใครรู้อะไรบ้างก็คือไม่มีใครรู้อะไรเลย ก็คือรู้พร้อม คนไทยทั่วประเทศ <laughs> ครับผม
ในฐานะเราที่เป็นหนึ่งในรุ่นพี่
ดี
ใช่ครับ ผมรุ่น4เนาะรุ่น4จริงๆก็18 ปีแล้วเออบางทีมาคุยกับเด็กๆ รุ่นนี้เขาก็อะไรคือ AF
เออ
เออเราก็ต้องนั่งอธิบายให้เขาฟังเหมือนกันว่าเมื่อก่อนมีรายการแบบนี้นะ คนเข้าไปอยู่ในบ้าน
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะ แล้วก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ในฐานะรุ่นพี่ก็ ผมก็รอดูว่าเขาจะทำออกมาให้มันแตกต่างยังไง เพราะว่ายุคสมัยเรามันก็เปลี่ยนไปเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกอะไรมีความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ เมื่อก่อนมันทุกคนอาจจะต้องดูจอทีวีเดี๋ยวนี้มันมีมือถือมีโซเชียลต่างๆ ให้คนแบบว่าหาความบันเทิงได้ชีวิตจริงของคนทั่วไปที่เขาเอามาลงโซเชียลมันก็น่าสนใจมากแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ท้าทายเหมือนกันในการที่คนทำ AF รุ่นใหม่เนี่ยจะทำยังไงให้ดึงความสนใจจากคนเหล่านั้นมาดูอันนี้ได้ เออ แต่เราก็คิดว่าเออมันก็เป็นโจทย์ที่ลองดูครับ
แล้วพี่นัทอยากเห็นอะไร
แต่ผมได้รู้ความลับอะไรบางอย่างมา
เฮ้ย
อุ้ยอีกละ
ว่ามันจะมีกติกาใหม่อะไรบางอย่างในการรับผู้สมัครก็ไม่รู้
อ่า
อ๋อ
ผมพูดได้ไหมเดี๋ยวรอดูเออ
เราจะ return ไหมคะ return แบบว่าไป
อะไรนะ
มี
เยี่ยมเยี่ยมเยียน
ผมมาเหรอผมจะเข้าไปอีกไหมเนี่ยเหรอ
ไม่แบบเยี่ยมเยียนน้องๆรุ่นน้องอะไรแบบนี้แบบว่าไปเป็นแบบ mentor อะไรพวกนี้
มีโอกาสเขาได้บอกว่า ชักชวนไปทำอะไรร่วมกันไหม
ตอนนี้ ยังไม่รู้อะไรมากเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการของทางฝั่งทำรายการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ผมจะเข้าไปสอนอะไรเหมือนกันนะ ถ้าผมเข้าไปได้สอนกินกินยังไงให้คุ้มค่าสปอนเซอร์
<laughs>
จับ product ยังไงให้เข้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออจับ Product ไงให้ออกจากบ้านมีพรีเซนเตอร์
ในกลุ่มเพื่อนๆคุยกัน แนวทางไหนบ้าง
<laughs> ในแนวทางไหนเหรอครับ จริงๆทุกคนก็ จริงๆผมว่ามันน่าสนใจที่ยุคนี้คนร้องเพลงเก่งเยอะมากเนาะเออเราก็เห็นจากหลากหลายรายการมากเงี้ยเราก็รอลุ้นดูว่า รุ่นใหม่นี้จะทำยังไงให้มัน อาจจะต้องมีมากกว่าการ skill การร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่มันถึงจะน่าสนใจเออ ต้องรอดู
แต่ถ้าเกิดเขาชักชวนไปทำร่วมอะไรกันอย่างในของเขายิ่งโอเคไหม
ถ้าชักชวนก็ยินดีครับ ยินดี ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสเกินไปแล้วมันถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ที่จะดึงดราม่าเข้ามาหาเรา
เออ ให้เข้าไปวากอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เอาดีกว่า <laughs> อยู่เงียบๆดีกว่า
แสดงว่ามีโอกาส คืน step
ไม่รู้เหมือนกันครับ อยากให้คืนไหมอะ
เอาแฟนๆก็อยาก
แล้วอยากให้ผมเข้าไปทำอะไรอยากให้ผมเข้าไปทำอะไร
แฟนๆก็อยากให้คืน
นี่อะพี่ต้องนี่ตัว
พี่ต้องเขา
อยาก
เป็น
กด
ให้ผมเข้าไปทำอะไร
คนกด SMS รุ่นแรกเลยเนี่ย
ผมจะเข้าไปทำอะไรได้
นี่รุ่น
นั่นก็รุ่นแรกรุ่นหนึ่งนั่นน่ะรุ่นหนึ่ง
SMS รุ่นหนึ่ง
อ๋อนี่คือเดินทางมาด้วยกันเกือบ20 ปีทั้งนั้นเลย
เป็นเราด้วยกัน
<laughs> ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันครับ <laughs> อะไรนะครับ จริงๆเขาก็มี จริงๆมีทีมงานติดต่อมาเหมือนกันนะครับว่าอยากจะรวมรุ่นนั้นรุ่นนี้เล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแต่ว่า เหมือนมันยังไม่ลงตัวด้วย
แต่ยังงาน
ผมเชื่อว่าด้วย schedule แต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยที่มัน แต่ละคนก็ไปทำงานที่มันแบบหลากหลายเนาะบางคนทำงานประจำบางคนยังอยู่ในวงการเป็นนักแสดงเป็นพิธีกร เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยมัน โอ้มันยากมากเหมือนกันนะในการที่จะดึงกลับมาพร้อมๆกันแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากมา return แบบว่าร้องเพลงด้วยกันเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เรารักกันอยู่แล้ว
ซึ่งตัวเราก็อยาก
ผมอยาก <laughs> ถ้ามันมีรูปแบบที่น่าสนใจอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าสมมุติเราจะจัด reunion อย่างเงี้ยครับคือเราก็คุยกันในหมู่เพื่อนว่าถ้าจะจัดก็ต้องจัดให้ดี
เออ
ไม่ใช่จัดแบบ
อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
จัดแบบเล่นๆคอนเซ็ปต์ไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากทำไงเพราะเราก็รู้สึกว่าถ้าคนเขาจะได้ดูควรได้ดูของที่ดีอ่ะ ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เอาเก็บภาพจ้า ต้องกลางก่อนนะครับข้างบนนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
คุณป้าด้วยค่ะคุณป้า SMS รุ่นหนึ่ง
คือดูทุกรุ่นยกเว้นรุ่น4อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่เป็นเขาเป็นมือโหวตเป็นมือโหวตมือฉมังเขาเป็นมือโหวตอันดับหนึ่
เขาโหวตอันดับหนึ่งนะ
<laughs>
ง
โอ้โห
นี่
รุ่นนี้จะไปไหมครับแล้วเขา